แม้ว่ามันต้องเห็น
เรียบร้อย
ไม่เมื่อกี้ทายแล้วเอาใหม่อีกก๊อปเอาใหม่ไง
เสียงว่ามันต้องเห็นอะไรสักอย่างเลยอะ
ไม่คนต้องมีอะ
บางทีอะ
อะไรครับนี่อะไรครับนี่ นี่ เอาจริงจริง
เอาวองครับเอาวองเอาวอง
จริงๆเลยพัง
ไม่เขาเนี่ยต้องไม่รู้อะไรต้องเห็นอะไรสักอย่างอ่ะ
จริงเนี่ย
ไม่รู้ไม่ครับบีบแกเป้าเป้าเป้าแหมมือกูจะ
ทั้งที่ ตั้งรถ6 ล้อ 10 ล้อ
เอา เออ
รถมอไซค์
เออ
รถ4 ล้อนี่
หมด ทุกคันเลยอ่ะ
ทั้งที่ถนนโล่งนะไม่มีอะไรเลย
ขนาดนอนดูโทรทัศน์อยู่ในบ้านอ่ะยังได้ยินเสียงเอามันเป็นไอเองเปิดดูเนาะ
อืม
เฮ้ยเว้ยวิ่งว่ะรถชนกันนี่เองว่ะ
อะไร แล้วมึงเพิ่งมาอยู่แล้วกูอยู่แล้วนู่กูไม่ต้องได้ว่ามึง
นั่นเลย
จริง
เอา
อย่างเงี้ย
อันนี้
นะกูบอกว่าแม่กูก็ไปได้ว่า
เออ
อ้าวไอ้
ไม่ลองถามแบบคนมาพิกกันลองผมเคยถามไหม
อืม อืม
ตามปลือกับปุ้งยิก
ไม่ พูดแบบคนเองแบบเคยแบบมึง
อ๋อมาเอาคือมันเอาก็รู้จักกันไหม
อืม
มา ไม่เคยสักครั้ง
ไม่เบสอ่ะลองถามบางทีอ่ะ
อืม
เพราะอะไรแบบนี้
ถึงปีก
เหมือนแบบก็เห็นอะไรไหมเบสอ่ะ
อืม ถึงคนรู้จักไม่รู้จักก็ตามปีกหมด
เออ ใช่
ไอ้นี่กูเดินดูกลางเดินถึงเขาบีบกูเอากูเห็นมึงไงมึงไม่กูเลย แล้วไม่รวมเลย
อันนั้นแหละนักเลยแหละนั่น
เออ
เอาจริงเนี่ยมัน
ทั้งที่เราไม่เคยเห็นรถอะไรนะดูดีก็ปีกอย่างเงี้ย
ยังงงอยู่ เอา ทุกคนยังงงอยู่ตอนนี้เอาเพราะอะไรทำไมก็ต้องปิกตลอดเอาใช่ไหม
อืม
มัน
ไม่มีรถก็ยังปิกเอา จริงไหม
มานี่แต่ว่าเร่งเรื่องไอ้ ร้อนร้อนนั่นนะ
อืม
นี่อันที่ต้นปาล์มมันก้นหนึ่ง
เนี่ยเขาเสียบมันเหรอ
ไม่แต่ก่อนไม่มีต้นปาล์ม
อ๋อ
มันมีร่องตอนไหนก่อนตอนนึงติดหน้านู้นเลยก็ตัดออกเลย
อืม
อืม
ตรงนั้นเนี่ยคือคนอิสลามเรา
มันเหมือนคนเนาะ
อืม
เจ๊ตรงนั้นเนี่ยคนหนึ่ง
ตายอะ
เออ
ชนเหรอ
อ๋อ
ต้นงัวแต่ก่อนตรงนี้เป็นตรงง่ายไหม
อืม
ถึงเขาเลี้ยงงัว
มันตรงหน้าเม็ดนี่ตั้งหลังเงา
ใช่
จมน้ำตายทีหนึ่งสะบอนี่แหละคือถ่ายว่ายน้ำเป็นว่ายน้ำเป็นยังไง
แต่ผมไม่ทันผมไม่เห็นผมมาเป็นก็เป็นแบบเนี้ย
ถ้าเราใช่ไหมมันจะมีกึ่งกลางใช่ไหม
เออใช่
เอ็มมาเดินไปเดินมันก็พอเนี่ยปุ๊บขาตกไปโม ไปเลย เพราะช่วยไว้ท่าน
เออก็เนี่ยมันจะมีเนินอยู่
ไม่มันจะมีแบบอิสระเราแบบนี้ใช่ไหมจะมีเนินกลางอีกนี่
อ่า เออใช่
เออเราจะเดี๋ยวแม่กลางก็พอนี่เอ็มไปตกลงที่นี้
อันแหละ
ตกลงเนินไงเนินอยู่สิเอ็มไปตกเนี่ยโอ้โห
เออ
เพราะช่วยเอ้ยว่าว่ายน้ำเป็นแหม เลย
มัน
ถ้าคนเล่าน่ะ
จะเป็นเนินอยู่นิดนึงอย่างนั้นนะ
มันเป็นเนินฮิตหนึ่งตรงกลางที่ไม่ที่มาคุดใช่ไหมที่ไม่โคมคุดน่ะ
อ่าใช่ เออนั้นมันโอ้แม่กูกูจะเหลวหน้าไม้เนินเลยเออใช่ใช่ใช่
คุดแล้วคุดไม่มีเนินแล้วมีแต่บ่อเมื่อเลยตอนนี้
เออ
ผมไม่ทันผมทันมาก็เป็นแบบนี้เลย
เพราะว่าที่ว่ายน้ำเป็นนั่นคือจมน้ำมาก่อน ไก่จมน้ำ
อืม
อยู่ซะ บายน็อตบายนิ้วใช่ไหม
อ๋อ
สระนั่น
สระศาลตะปูอะ
เออ ไม่ใช่นะบูสระใหม่นิ้วข้างหลังใหม่น็อตข้างหลังบ้านนั่นน่ะ
อ๋อถมเลยเหรอ
ถมเลยนะ
อืม
เอาไม่รู้เลยว่าถมแล้ว
ถมแล้วสระ
กูเคยที่เคยจมมาก่อนสระนั่น
ต้มไม่เกี่ยวกับตอน
ขี้นะกลัวขี้
เนียนเนียนเอาน้ำมาล้างวะ
ขี้ขี้ไปมึงไปขี้เหี้ยแล้วนี่
สเก็ตสเก็ตเอา
เอากางเกงมาเปลี่ยนเถอะครับ
ควันขี้ไอโอควันขี้เหี้ย
สระนั่นถมเลยเหรอ
ถมเลย
ถมทำบ้านสักบ้านใครไม่รู้
เพราะว่ากูเคยไปหนีไปเที่ยว